สุนัขจิ้งจอกกับนกกระสาเป็นเพื่อนกัน วันหนึ่ง สุนัขจิ้งจอกเชิญนกกระสามาร่วมรับประทานอาหารเย็นที่บ้าน มันเลี้ยงน้ำซุปที่อร็ดอร่อยจัดใส่จานทรงแบนตามความเคยชิน นกกระสารู้สึกหิวมาก แต่ไม่สามารถกินน้ำซุปในจานนั้นได้ เหตุผลก็เพราะปลายจะงอยที่ยาวและแหลมของมัน มันจึงกลับบ้านไปด้วยความขุ่นเคือง ต่อมานกกระสาเชิญสุนัขจิ้งจอกมารับประทานอาหารมื้อเย็นที่บ้าน นกกระสาทำอาหารจานเด็ดให้สุนัขจิ้งจอกทาน บรรจุใส่ในแจกันทรงสูงและปากแคบ สุนัขจิ้งจอกพยายามกินอาหารในแจกันจนปากของมันติดอยู่ที่ปากแจกัน ท้ายที่สุดมันก็ต้องร้องไห้กลับบ้าน หลังจากดิ้นรนเพื่อเอาปากของตนออกจากแจกัน การเชิญชวนที่เริ่มจากมิตรภาพกลับลงเอยด้วยการแก้แค้นเพราะอะไร นั่นก็เพราะว่าพวกมันไม่เอาใจใส่ซึ่งกันและกัน แม้ว่าคุณจะกระทำการใดด้วยความตั้งใจที่ดีแค่ไหน หากฝ่ายตรงข้ามได้รับบาดเจ็บ ก็ไม่สามารถกล่าวได้อีกต่อไปว่ามันคือการเอาใจใส่ ความปรารถนาดีจะกลายเป็นความเข้าใจผิด และทั้งสองฝ่ายคือคนที่ให้และคนที่รับต่างก็จะกลับรู้สึกเสียใจ ประเด็นร้อนของปัญหาสังคมช่วงนี้ เช่น ปัญหาเสียงรบกวนจากห้องข้างๆ การเสียดสีระหว่างเพื่อนบ้าน และความขัดแย้งเล็กใหญ่ในชีวิตประจำวัน ทั้งหมดนี้ล้วนแล้วเกิดจากการขาดความเอาใจใส่ เช่นนั้นแล้ว เราต้องแสดงความเอาใจใส่แบบใด เพื่อสร้างสรรค์โลกให้อบอุ่นมากขึ้น และทำให้ทุกคนรู้สึกปิติยินดีได้
My bag is too heavy and I'm tired. I want to sit down. Oh, my leg hurts. I want to sit down.
Goodness, we still have a long way to go. Why are you acting like this?
Miss, you can sit here since you have many bags and your children seem tired.
That's right. We're getting off soon, so don't worry about us. And please, have some rest, even for a short while. It's so hard to take two boys anywhere. I was like that too. <laughs> Thank you so much. The young man downstairs seems to work overnight and sleep during the day. Shall we sit and read a book together rather than running around?
Oh, I want to play more. But okay, Mom.
คุณเคยได้รับการเอาใจใส่จากคนอื่นไหม คนที่ทำให้เราสบายใจโดยแสดงความรักและเอาใจใส่อยู่เคียงข้างเรา คนที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเราอย่างเงียบๆ เมื่อเราตกที่นั่งลำบากหรือต้องการความช่วยเหลือ เมื่อเราได้รับการดูแลที่อบอุ่นเช่นนี้ เราก็จะแสดงความเอาใจใส่ต่อผู้อื่นเช่นกัน ดังที่เราได้รับ ความเอาใจใส่ทำให้เรารู้สึกซาบซึ้งใจในชีวิตประจำวันที่รกร้างว่างเปล่า นี่จึงเป็นเหตุผลที่พระเจ้าทรงให้บทเรียนแห่งความรักแก่เราว่า ให้เราเอาใจใส่และปรนนิบัติซึ่งกันและกัน